มาจากไหนกันครับนี่ ตะลุมปุก1 2 3 4 5 6 7 คนโอ้เกือบได้ทีมฟุตบอลแล้วนี่7 8 9 10 11อีก4คนได้ทีมฟุตบอลเลยนี่ ไปไหนกันนี่
ไปตกปลา
ไปตกปลา ฮะ ไปตกปลานี่นี่ โอ้นี่เบ็ด2 คัน เบ็ดมากี่คัน นะลูก
หลายคันอยู่ครับ
ฮะโอ้หลายคันอยู่
ท่านจะปีนไป
วันนี้วันเสาร์เนาะ
กำลังจะไปกลับครับยางรั่ว
นี่ โอ้นี่ไงเจมโอ้ เจม โอ้เสียงโทนี่ไม่ธรรมดาเด้อนี่ ช่างทีทำดีๆหน่อย เรามีแค่3นะเขามีตั้ง7นะ โดนเดี๋ยวนี้แหละช่างทีน โอ้สเตอร์เนาะทีนเนาะ กี่ฟันนี่เล็กกระจี๊ดเดียวเอง เอารีบเปลี่ยนให้น้องเร็ว นู่นเลขบัญชีอยู่นู่นลูกไปสแกน โลคู่500 กว่าบาท ครั้งเดียวไม่ขาย <laughs> ครั้งเดียวไม่ขายเว้ย สแกนยัง
ไม่ได้สีขาวเลยวะเดี๋ยว
เอาแจกกันให้ทั่วถึงเด้อ
เอาสีขาวมาเลยแกนี่ไหมโอ้สีขาวมาเลย
เอา โอ้ วัยรุ่นหนองไม่งาม โอ้วัยรุ่นอะไรนะตะลุมปุกบอก โอ้ผ่านตรงนั้นไม่ได้เด้นี่ เพราะแต่จงได้นี่เจอของเลยได้นี่ แต่ละคนหน้าตาหล่อเว้ย นี่ ชอบตรงไหนปิดเลย
โอ้ติดเหล้าชิบหาย
เฮ้ยอย่า
ด่ากูบอก
เอาปิดเลยตามที่สะดวก
นี่ปิดหัว
มาตานเกอร์เปิดเฉพาะวัน อาทิตย์วันเสาร์
เปลี่ยนเป็นรอบที่ สี่แล้วนะ
โอเค มารถกี่คันนี่
มา3 คันครับ
เลย ไหนลองฟังเสียงโทรดูสิ ไหนให้นะฟังเสียงโทรดูโอ้ไหนดิ ให้ใหม่ดิ
เดี๋ยวสตาร์ทได้ไหม
ตัดใหม่ดิเอา ฮึด
เอามาแล้ว
ฮะ
ซับยกได้ไหมเฮ็ดแบบซับยกเลยว่า
ได้เอาแบบไหนก็ได้ทำได้หมด
ไอ้อยู่บ้าน
ฮอนเด้อ
เกียร์สอง
บอกว่าขันเปลี่ยนเพนขัดเอาจักบาทครับ
แผ่นคาดรุ่นไหนครับ
เกียร์ว่างเลยยกได้ไหม
ฮะ
110
แผ่นคาดรุ่น110เออเตรียมงบมาสัก500
ผมซื้อแล้วครับ
เออซื้อมาเอาแต่ค่าแรงใช่ไหมน้ำมันเครื่องด้วยใช่ไหม
ผมอยากได้แบบ
เออถือมาประมาณ300เออเฮ้ยแซวสาวหน่อยเร็วแซวสาวหน่อยเร็วแซวสาวหน่อยเร็ว โอ้ยผู้สาวผ่านหน้าบ้านไม่ยอมแซวเลย สาวใช่ไหมเมื่อกี้ อ้าวโอ้ยลุงดูไม่ออกนี่หว่า สายตาลุงนี่ แบ่งกันเด้อสติ๊กเกอร์วันหลังมาอีกคนชื่ออะไร
ทีนี้ครับ
ฮะ
ทีนี้ครับ
ไม่หาใครนายหาใคร ฮะ
หาใครเอาหาใคร
คุยกับปอนนี่ คุยปอนอยู่บ้านข้างใน เออเดี๋ยวมันมา
เอ้ยรอบมึงเหรอ
โอ้ย
อีกโดนมาก็เสียไปตกปลาบัว
เออ วัวช้าดีครับ โอ้แน่นอนเว้ยวัยรุ่นบ้าน ไปตกปลาจริงนะไม่ใช่ไปขโมยปลาวัดนะ <laughs> เอาโอเคไป ส่งชิง โอ้ทางนี้2 2 2เป็น4เอาไปโชคดี โอ้